สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอเจอกับแต่อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแต่ก็เอาผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ มาแนะนำอีกเช่นเคยเลยบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะคะ แต่เนี่ยทดลองทานเองแล้วแต่รู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะทำงานก็ดึกพักผ่อนก็น้อยค่ะทำให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยไม่สดชื่นเลย แล้วก็ผิวเนี่ยคล้ำ หมองคล้ำมากหน้าโทรมแต่ว่าบอกเลยค่ะว่ามีเจ้าตัวช่วยตัวนี้นะทำให้แต่เนี่ยรู้สึกว่าร่างกาย fresh ขึ้น แล้วก็สุขภาพผิวสุขภาพหน้าเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย แนะนำเลยค่ะกับเจ้าตัวนี้แต่แต่ Stem Cell PhytoSC Plus ค่ะนี้มาในรูปแบบกล่องแบบนี้เลย ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นซองแบบนี้เลยนี่ให้ดูก่อน นี่แต่กินไปเยอะแล้วแหละนี่เห็นไหมเหลือเท่านี้เอง เจ้าตัวสเต็มเซลล์ตัวนี้นะคะมันช่วยทำให้สุขภาพผิวเนี่ยดีมากเลย เพราะว่าแต่เนี่ยตื่นเช้ามาใช่ไหมคะ แต่งหน้าทารองพื้นทาแป้งก็ติดเลยและอย่างหนึ่งตาไม่โหลด้วยแม้แม้ที่จะทำงานหนักโหนอนดึก แล้วก็ต้องตื่นเช้าโหบอกเลยว่าสดชื่นมากๆ แล้วก็ทำให้นอนหลับสนิทพักผ่อนได้อย่างเพียงพอเลยคือตื่นมาแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นจริงๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้สุขภาพผิวของแต่เนี่ยดีขึ้นมากๆเลย จากที่ปกตินะคะ นอนน้อย แล้วก็ตื่นตื่นก็เช้านอนก็ดึกทำให้ผิวเนี่ยดูหมองคล้ำบอกเลยว่าพอได้ทดลองทานเจ้าตัว PhytoSC Plus ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าทำให้แบบว่าร่างกายก็สดชื่น ผิวพรรณเนี่ยก็เปล่งปลั่ง แล้วก็ทำให้แบบว่าตาเนี่ยไม่โหลด้วย วิธีทานนะคะง่ายมากเลย แค่เพียงแค่ฉีกซองค่ะนี่จะกินให้ดูเลยว่ามันเลิศมากฉีกซองนะคะ แล้วก็เทเข้าใต้ลิ้นนี่ เพราะว่าใต้ลิ้นนะคะมันมีหลอดเลือดใหญ่ค่ะทำให้การดูดซึมเนี่ยดีกว่าการที่จะทานเป็นเม็ด แล้วก็ย่อยผ่านน้ำย่อยลงกระเพาะนี่จะทานให้ดูเลยนี่ อร่อยมาก ปลื้มมากเลยถ้า ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นี่เลยฝากไว้ด้วยนะกับ PhytoSC Plus ค่ะ
그 사람 잊 어도 돼요. 내 아픈 상처들 모두 감싸줄게요. 그녀를 지울.